สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเซลแนนจะพาทุกคนไปพบกับตัวรุ่น V-Cross นะคะเป็น V-Cross ตัวท็อปนะคะมาเปรียบเทียบให้ดูระหว่างปี 2022 ตัวเดิมนะคะแล้วก็ปี 2023 ตัวปัจจุบันของเรานะคะสองรุ่นนี้นะคะปี 22 กับ 23 เนี่ยโฉมรถตัว V-Cross แตกต่างกันจุดไหนบ้างนะคะเดี๋ยวเซลแนนจะพาทุกคนไปเปรียบเทียบกันดูท่านไหนที่กำลังเปรียบเทียบการตัดสินใจนะคะตัวโฉม V-Cross เราซื้อเนี่ยมันจะเป็นยังไงตกรุ่นไหมหรือว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงจากตัวเดิมที่ราคาปรับขึ้นนะคะเดี๋ยวพาไปดูกันเลย ตัวนี้นะคะก็จะเป็นตัวโฉมรถนะคะสีส้มเนาะก็จะเป็นตัวสีของตัวรุ่น 2022 เป็นตัว M เลยกระจังหน้าของเขานะคะ ตัวนี้ แตกต่างกันละ ตัวกระจังหน้านะคะ <laughs> แล้วก็ตัวกระจังหน้า 2023 นะคะ อันนี้ก็จะแตกต่างกันแล้วตัว 2023 เขาก็จะเป็นตัวเขี้ยว เว้นตัวกลางนิดนึงเนาะแล้วก็จะมีตัวลายแคปล่า ตัดเพิ่มเติมขึ้นมาอีกจะดู สวยเข้ากับตัวสีเทาโอเปกสีใหม่ของตัวรุ่น 2023 ตัวนี้เลยค่ะทุกคน แล้วก็จุดที่ 2 ที่แตกต่างก็จะเป็นตัว ล้อแม็กนะคะตัวล้อยังเป็นขนาด 18 อยู่นะคะแต่ว่าตัวลายล้อแม็กนะคะจะแตกต่างกัน รุ่นที่แนนเอามาเทียบตัวนี้มันเป็นตัว ที่ลูกค้าเขาเปลี่ยนโฉมแล้วเรียบร้อยเนาะตัวล้อของตัวเดิมนะคะก็จะเป็นคนละลายกันของเขาก็จะเป็นตัวสีดำเดี๋ยวแนนโชว์ไปปึ๊บ <laughs> เห็นไหมคะ ลูกค้าเขาเปลี่ยนนะคะเปลี่ยนมาเป็นตัว ล้อแม็กแล้วก็ตัวยางนะคะเป็นตัวแต่งซิ่งรอบคันเลยนะคะแต่ว่าซุ้มล้อคิ้วล้อยังมีนะคะมีให้เหมือนเดิมนะคะแต่เพิ่มเติมตัวสีใหม่ก็คือสีเทาโอเปกตัวนี้จะเพิ่มเติมมาในรุ่น 2023 นะคะ แล้วก็ จะพามาดูตัว ยางที่ลูกค้าแต่ง ตัวนี้นะคะลูกค้าจะใส่ตัวขอบล้อแม็กแล้วก็ตัวยางนะคะล้อแม็กของเขาจะเปลี่ยนจากล้อ 18 มาเป็นขนาดขอบ 20 เนาะตัวนี้ลูกค้าใส่ยางตัวโตโยนะคะโตโยตัวนี้ แล้วก็ตัวแม็กฟูเอลนะคะตัวนี้นะคะจะเป็นตัวแม็กแท้เลยนะคะที่ลูกค้าสั่งเปลี่ยนจากตัวล้อเดิมเอาล้อเดิม turn แล้วก็มาใส่ตัวแม็กแต่งยางซิ่ง ตัวออฟโรดนะคะ บันไดข้างนะคะ สีเดิมนะคะ บันไดข้างสีเดิมตัวที่จับ สีดำ ออกกลมๆนิดนึงเนาะ มีให้เหมือนเดิมนะคะ แล้วก็มาดูตัวท้าย ด้านท้ายนะคะ ตัวนี้จะมีสัญญาณ 8 จุดรอบคันเหมือนกันนะคะ ด้านท้ายก็จะบ่งบอกว่าตัวนี้คือรุ่น M นะ อันนี้คือรุ่น M นะคะ อันนี้ก็คือจะเป็นรุ่น M เช่นกันเนาะ แล้วก็ตัวกันชนท้ายลูกค้าสังเกตเห็นไหม กันชนท้ายตัวเดิมๆจากตัวโรงงานเลยนะคะ เดี๋ยวเอาตัวนี้ออกก่อน กันชนท้ายจากตัวเดิมๆโรงงานของเขาจะเป็นกันชนท้ายที่ติดมากับตัวรถเลยนะคะ จะเป็นสีเดียวกันกับตัวรถนะคะ ส่วนด้าน 2023 ตัวนี้ลูกค้า ก็จะถอดตัวกันชนท้ายเดิมแบบนั้นออกนะคะ เขาก็จะใส่ตัวกันชนท้ายแฮมเมอร์นะคะ จะเป็นเกี่ยวกับตัว มีที่ยึดตัวเหล็กหรือว่าตัวลากจูงเพิ่มเติม นะคะสำหรับลูกค้า ตัวนี้ไม่ต้องห่วงนะว่าลูกค้าสงสัยว่าถ้าเราเอาเป็นตัว V-Cross ตัวท็อปสุดแล้วมันเป็นเกียร์ออโต้เนี่ย เราจะใช้งานตัวรถได้เต็มกำลังหรือเปล่าในเครื่องยนต์ 3,000 ของตัว Isuzu เนี่ยหายห่วงนะคะ ตัวคันนี้นะคะจะเป็นตัวที่จัดเต็มนะคะ อันนี้จะเป็นตัวอย่างเลย ตัวอย่างที่ลูกค้า เคยเป็นลูกค้าเก่าแล้วนะคะ แล้วก็มาออกเพิ่ม แล้วก็ยังเป็นเครื่อง 3,000 อยู่ แล้วก็แต่งจัดเต็มในการใช้งานจริงของตัวลูกค้านะคะ อันนี้ต้องขอบคุณเจ้าของรถมากๆเลยนะคะ ที่ให้เรารีวิวเนาะ เดี๋ยวแนนจะพามาดูภายใน ด้านไหนก่อนดีนะ <laughs> ให้โฉบมาดู 2022 2023 นะคะนั่น มาเรามาดู 2022 ก่อน ด้านนี้นะคะ เดี๋ยวให้ตากล้องซูมไปเนาะ ตัวนี้นะคะ ตัวพวงมาลัยแล้ว 1 แตกต่าง 2 คอนโซล ตัวเบาะนะคะ แล้วก็ตัวด้านบนที่กระจกมอง ด้านหลัง ตัวนั้นนะคะ สังเกตดูดีๆนะ ตัวนี้นะคะจะมีความแตกต่างจากตัวรุ่นของปี 2023 นะคะ เดี๋ยวพาไปดูด้านหลังด้วย ปึ๊บ เชิญค่ะ เชิญเหมือนเชิญลูกค้าขึ้นโชว์รูมอะเนาะ <laughs> ตัวนี้ก็จะมีแอร์หลังพร้อมนะคะ ตัวนี้ก็จะแตกต่างกันที่สีเบาะลายลวดลายของตัวด้ายนะคะ ตัว แอร์ดาร์ที่อยู่ตัวด้านหน้านะคะ มาดูด้านนี้เลย ตากล้องซูมไป ตัวนี้นะคะก็จะเป็นตัวรุ่นปัจจุบันเลยค่ะ ลูกค้าจะมีตัว Air Dart อยู่ตรงกลางนะคะ Air Dart ก็คือจะเป็นตัวสัญญาณ 8 จุดนะคะ ที่แจ้งเตือนแล้วก็จะจับความเร็วตามรถคันข้างหน้า จับความเร็วรถของตัวเองนะคะ แล้วก็ตัวเซ็นเซอร์หยุดรถกระทันหันหรือว่าหยุดรถฉุกเฉินให้ เป็นเบาะคู่แม็กนะคะ ที่มาจากตัวโรงงานเลย แล้วก็ตัวลายเบาะหรือว่าตัวเนื้อผ้าเบาะนะคะ ก็ จะตัดตัวดำสลับกับตัวสีน้ำตาล มีอุณหภูมิแอร์แยกซ้ายขวาให้นะคะ ดูสวยไหม ดูทันสมัยเนาะ ดูหรู อันนี้คือด้านหลังของเขา ตัวแผงประตูตัวคอนโซลนะคะ ก็จะมีความแตกต่างกัน เห็นไหมคะ สวยมากทุกคน ไม่ได้พูดเวอร์หรืออวยตัวเองเลยนะ ไม่ได้อวยแบรนด์ตัวเองนะ แต่ว่ามันสวยจริงๆคันนี้ จัดเต็มมาก มาค่ะ เดี๋ยวนั้นจะมาสรุปให้ลูกค้าฟัง แต่กล้องของเราเหงื่อแตกไปแล้ว <laughs> เซลล์ก็เหงื่อแตกเช่นกัน ฝนกำลังมา สองคันนี้นะคะ ก็จะมีความแตกต่างก็คือ อย่างชัดๆเลยด้านหน้าก็จะเป็นตัวกระจังหน้า ตัวล้อนะคะ ตัวล้อแม็กนะคะ แล้วก็จะเป็นตัวด้านในตัวสีเบาะ ลายเบาะ แล้วก็ตัว Air Dart นะคะ ตัว 2023 เขาก็จะเพิ่มตัวจับความเร็วของรถตัวเอง เพิ่มเติมมาให้ แล้วก็จับความเร็วของตัวคันข้างหน้า แล้วก็เบรกฉุกเฉิน เพิ่มเติมมาอีกรอบหนึ่ง แล้วก็ตัวรุ่นของปี 2023 เขาก็จะเพิ่มตัวสีเทาโอเปกมาให้เราด้วย วันนี้เดี๋ยวเซลแนนขอฝากเพจ แล้วก็ YouTube แล้วก็ TikTok นะคะ หรือว่าลูกค้าสนใจสอบถาม แอดไลน์แนนมาตามเบอร์โทรก็ได้เนาะ 063-363-9865 นะคะ หรือว่าจะติดตามแนนทางช่องทาง Isuzu เป็นภาษาอังกฤษนะคะ ISUZUโคราชเซลแนนค่ะ ISUZUโคราชเซลแนนนะคะ เดี๋ยวแนนโชว์ขึ้นให้ เป็นภาษาอังกฤษนะ Isuzu ตัวนี้นะคะจะเป็นชื่อทั้งเพจ YouTube TikTok นะคะ ใช้ชื่อเดียวกันทั้งหมดเลยนะคะ อยากให้แนนทำคลิปรีวิวรุ่นไหนเปรียบเทียบอะไรนะคะ พิมพ์มาใต้คอมเมนต์ได้เลย แล้วก็เดี๋ยวแนนจะเปรียบเทียบให้ดูถ้าแนนมีตัวรถเนาะ แล้วก็วันนี้แนนขอฝากแค่นี้นะคะ บ๊ายบาย